เมื่อไหร่ปืนจะมาวะบวกอ่ะไอ้เหี้ยอยากตีปืนว่ะสักบวกเก้าบวกสิบอะไรประมาณเนี้ย
เป็นองครักษ์
ไม่เปิดใช้งานเลยอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยไม้เบสตีบวกแปดได้แล้วเหรอ ห้าทีบวกแปดสี่โอ้โห สัตว์ ไม่เปิดใช้งาน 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 ใช้ไม้เบสไม่บวกใช้งาน ได้บวกแปด แล้วมันเป็นไรตายอีกแล้วอ่ะ
ชนครับลุงครับชนครับลุง
ชนไอตีเหรอ ว่าไอ้เฮียแจ็คหวดกระบาลชัวร์
ชนครับเมื่อกี้วิ่งมาแล้วชน
กูเจอมึงที่ไหนกูฆ่ามึงแน่
ขอโทษอันเดียวขอโทษครับขอโทษครับ
ไอ้เนี่ยขับรถไปดูเลย เออ
พี่ว่าไอ้แจ็คหวดกระบาล เก็บของกัน โอเคครับ
นะครับพี่ตี มีเศษของเตรียมอาวุธขั้นสูงขายนะครับมีใครสนใจเปล่า
เท่าไหร่ครับขั้นสูง
รับตอนนี้ราคามันเท่าไหร่อะครับลุงผมมีแต่เศษอะครับ ชิ้นสองชิ้นเองครับ
เศษเหรอเศษ
ชิ้นสองชิ้นนะครับ
เศษหมายถึงเศษอะไรอ่ะ
คือเออที่เปิดมาจากกาชาครับมันเหลือครับ
ไม่เป็นชุดเลยป่ะชุด เตรียมอาวุธขั้นสูงอ่ะ
มันผมกดใช้ไปแล้วอะครับ
อ๋อ
เหลือแต่พวก ruby emerald แล้วก็ไอเพชรม่วงๆอะครับ
อ๋อ เออ
ลุงรับไหมครับ
ไม่ฮะ เออ
เฮ้ย อ๋อต้อง
ลุง
เออ
อยู่ที่ว่าลุงจะร่วมหรือไม่ร่วมแค่นั้นแหละ
เออไม่ร่วม ผิด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันจะตีมันตีกันเรื่องอะไรอ่ะมันไปแทงแล้วมันไม่พูดอะไร
เราผิดใช่ไหม หมั่นไส้ล้วน ง่ายๆ
เออ แต่ว่าไม่ได้ปล้นปะ
เผื่อผีบอกกำเริบด้วยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
แต่ผมไม่
ไม่มีใครหยุด
ปกไม่ปกติปล้นมัน
สามคนนี้ได้
ปกติปล้นมันต้องพูดปะ
ใช่มันไม่ได้ปล้นไง
เออมันไม่ได้ปล้นก็ถือว่าได้ปะ
ตีเฉย
เออแทงได้แต่ห้ามปล้นเออถูกต้อง
ไอ้หลงเปามึงมีรถปะ
ได้อยู่
หลงเปามีรถโลปะ
ดูดิมันบ้าปะล่ะ สามคนอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ใช่ ไปช่วยขนของหน่อยดิ
ทั้งแก๊งอ่ะมีลุงบอกว่าสติดีสุด
เออเอารถลงมาเลเบลก็ได้
ใช่ ดูดิ ดูมันดิ
ไม่สน วิธีการ ปาดด้วยดูนี่
เออ <laughs>
พอใจ
ว่าแต่ไอ้กดแทงไปพูดเนี่ยมันคือกฎอะไรวะ กูงงแล้วเรื่องกับการกดอ่ะ
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
กด ถ้าปล้นอ่ะยังไงก็โดนใบแดงแน่นอน
อ่า แต่ไม่ได้ปล้น
แต่ถ้าไม่ปล้นเนี่ย
แทงเฉยๆนี่มันไม่ได้ปล้นนี่ ไม่ได้ปล้น
ไอ้จุกปล้นนั่นอะ
เรียบร้อย
อ่ะจุกปล้นเรียบร้อย ไอ้จุกปล้นปะไอ้จุกปล้นใช่ปะ
ไม่รู้ไม่รู้
กูแจ้งกูแจ้งพระเจ้าเลยกูแจ้งพระเจ้าเลยถ้าปล้นอ่ะกูแจ้งด้วยให้โดนใบกันหมดอ่ะดูดิดูดิดูไอ้เหี้ยนั่นบ้าอยู่คนเดียวดูดิดูดิดูดิไอ้เหี้ยจุกอ่ะดูดิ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 ไอ้แจ็คหยุดแล้วนะดูดิ
มันแทงหมออ่ะไอ้เหี้ย
ดูดิไอ้เหี้ยจุกมานี่ดิมานี่ดิไอ้จุกมึงปล้นปะแต่แกมึงปล้นไหม
ได้ของก็คืนแล้วเนี่ย
ขอเอารถหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
แต่ปล้นแล้วมันก็คือปล้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ปะลุงว่าไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันใบอะไรแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันใบอะไรแล้วอ่ะ
ใบส้มแล้วปะบาจีบีแล้วปะ
ไอ้ไอ้จุกมึงใบอะไร
นี่ไงนี่ไงโชคดีน้องลาก่อน
ใบอะไรแล้ว
เอาคืนไปแล้วอ่ะคืนไปแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวดิ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอ่ะเกิดอะไรอ่ะ
เนี่ย
เปล่ารีบปล้นแล้วเมื่อกี้
โง่ไง
รู้ดิเฮีย
มึงไม่รู้เหรอไอ้
ใบอะไรแล้วใบส้มเหรอ
มึงโง่จังอ่ะมึงโง่จังอ่ะ
อะไรนะ
อะไรมึงพูดอะไรไม่รู้ก็อะไร
อะไรอ่ะ
พูดอะไรวะเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ก็ผมไม่รู้ผมไม่รู้เขาแทงเอาแต่เขาแทงเราสวนนะ
ไอ้แจ็คมันไม่ได้ไอ้ปล้น
ไอ้แจ็คมันเริ่มมันเริ่มจากไอ้แจ็คไงที่มันตีกันอ่ะไอ้เพราะไอ้แจ็คมึงไปช่วยไอ้แจ็คใช่ไหม
ใช่ครับ
เออไอ้แจ็คมันแทง
โดนโดนไปไม่เป็นไรหรอก
เออ
ไปประดับกุชชี่
โชคดีแล้วกันโชคดีแล้วกัน
แท็กซี่ทอมบี้
แต่มีไหมเนี่ยจุกซิตี้อ่ะมีปะจุกซิตี้อ่ะประเทศที่แบบมีความเหม็นอ่ะ
ตามปะ
ไปมันเปิด เจ เค นั้นอ่ะลุงเสียหมดเลยอ่ะมันเสียหมดเลยอ่ะเปิด เจ เค นั้นอ่ะ
โอ้เพลงนี้คนฟังเยอะกว่าเพลงหลักเราอีก
ดูดิ
เพลงหลักสองล้านห้าควาย
อะไร
เออโง่
ไม่เช็ควิวล่าสุดอะดิ
เอ๊ะจะ
แต่อันนี้ก็ล้านกว่าอันเนี้ยล้านสามมาลุงอันเนี้ย
ก็มันมันไง
ช่องอะไรก็ไม่รู้ด้วย
จะไปกันไม่ลากันเลยเหรอไอ้จุกอ่ะ
ไปไม่ละ
ถ้ามึงอยากฆ่านะแล้วมึงทำให้คนกลัวมึงไปแต่งตัวเป็นโจ๊กเกอร์ดีกว่าโจ๊กเกอร์ทำให้เมือง
ไม่เจ๊มันหมั่นไส้
ปล้น
ซิกซิกดีจีเอลเคสามแก๊ง
งั้นมึงก็ไปเป็นโจ๊กเกอร์เดฆ่าไม่ต้องปล้นทำให้คนหวาดกลัว
ไปไหมนะน่าสนใจนะ
ไปดิ
รถตู้เนี่ยมืดตึ๊บเลยเนี่ย
โอ้มึงจะแล้วมึงจะปลอมแล้วพี่อะไรอ่ะจะใส่แล้วพี่อะไรโจ๊กเกอร์
เออป้ายทะเบียน เจ เค หลาเลยดูดิ เจ เค แปดแปดแปดอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เซิร์ฟมึงขี้ที่เราขี้ไปป้ายป้ายทะเบียน
มึงจะ run วงการโจ๊กเกอร์ไหมล่ะ
run เอาดิฆ่าทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ฆ่าแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะก่อนฆ่าฆ่า
ทั้งครอบครัวเอาวะถล่มท้องครอบครัว
ด้วย
เอาซาวนั้นด้วยนะลุงอ่ะอ่ะอ่ะที่ลุงเปิดตอนนู้นอ่ะ
กูไม่มีแล้วเด็กกูจำไม่ได้อ่ะ
เปิดไก่หน่วยหลอนจัด
แล้วกูเปิดในรถหรือว่าเปิดยังไงวะลืม
เปิดพูดด้วยแหละที่ลุงไปตามตามผับตามคน
ต้องให้เฮียแจ็คเปิดป่ะเฮียแจ็คเปิดได้อ่ะแจ็คเขียนโจ๊กเกอร์ซาวดิมีอยู่อ่ะ
ไอ้แจ็คมันอยู่ในนี้เหรอ
เปิดในรถก็ได้เปิดในรถไฟก็ได้หลอนดี
อ๋อตอนนั้นหน่วยเปิด
อะไรลุงอะไรนะพี่ตีอะไรพี่ตีพี่ตีวาร์ปอ่ะ
เออไอ้เซิร์ฟ
เออว่า
ไอ้ถังซานมึงอ่ะมันมันยังไม่จบดิ
เออ
มีร้อยเก้าสิบแปด
ร้อยเก้าแปด
ร้อยเก้าแปด
มันจะมาเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่มาเรื่อยๆ
ก็ประมาณอีกสามปีอ่ะสามสิบปีอ่ะกว่ามึงจะดูครบอ่ะมันมีเป็น
ตอน
ตอนอ่ะ
เออ
เอ็งแกบอกว่าพันตอนอ่ะดูไงหมด
อาทิตย์ละตอนอ่ะ
ไปหาไปเอารถมาดิไปหารถมาดิรถอะไรก็ได้ที่แบบคนไม่รู้ว่านั่งสี่อ่ะรู้ปะ
คนไม่รู้นั่งสี่ไม่มีแล้วครับผมมีเบนซ์กันเดียวงั้นกูยังไม่ดูแล้วกันนะร้อยมันแบบมาหมดแล้วกัน
โจ๊กเกอร์กูไม่เคยโดนจับเลยนะบอกให้ตำนานมันจะพังเพราะสี่คนหรือเปล่า
ไม่หรอกถ้าสี่คนรู้ใจกันอ่ะยังไงก็
กูไปสองเก็บเป็นสิบเลยนะกูบอกให้
เก็บเป็นสิบดิมันเปล่าล้วน
ไม่มันปลามีไม้ด้วยตอนนั้นน่ะตอนนั้นมึงก็อยู่ไอ้เซิร์กที่มึงโดนน่ะมึงจำไม่ได้หรอมึงอยู่กับไอ้ปีเตอร์
อะไรผับอะไรผับอ่ะ
ไม่ใช่ในผับข้างผับข้างอะไรตรงอย่างที่แหน่ซอกมุมถนนนะกูจำได้ที่มึงโดนน่ะ
บนเรือผมโดนบนเรือกันในผับเรือยอชต์อ่ะไงปีเตอร์สมัยถังน้ำมันต่อยหัวเอาถังน้ำมันต่อยหัว damage เท่าอาวุธอ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ตอนนั้นพวกมึงก็ใช้อาวุธเหมือนกันกูจำได้ลุงเอสซีโดนอีกแล้วเหรอเหรอ
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน